เหากระรอก กระรอกเข้ามากินละมุด นะคะ ละมุดมะม่วง ที่ยายปานปลูกเอาไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานก็จะพามาใส่ปุ๋ยอีกแล้วยายปานปลูกถั่วพูกับมะระใส่ถุงเอาไว้ ก็จะมีดอกดาวเรืองด้วยค่ะ ส่วนมะระของยายปานกำลังออกดอกเลย วันนี้นะคะยายปานก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับมะระของยายปานเนี่ยค่ะทำยังไงให้เขา ติดดอกติดลูกได้ดี แล้วก็ใบเขียวงามด้วยค่ะ ปลูกผักสวนครัวก็ปลูกง่ายๆนะคะ แต่เราต้องใส่ปุ๋ยบำรุงให้เขาค่ะ เขาจะได้ติดดอกติดลูกให้เรากินนะคะ เกิดใครมีพื้นที่จำกัดนะคะ เราปลูกในถุงเดียวกันได้เลยค่ะยายปางก็ปลูกถั่วพู กับมะระนะคะ ใส่ถุงเดียวกันค่ะ เขาก็ขึ้นทั้งสองอย่างเราก็ได้กินผักสองอย่างเลยค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ที่ยายปานปลูกไว้ใบเขียวงามมากเลยค่ะ เขากำลังออกดอกเหมือนกัน ติดลูกด้วยนะคะ ต้นนี้กำลังโตเลย ส่วนปุ๋ยในวันนี้นะคะยายปางก็จะพามาเติมดินในถุงด้วยนะคะ แล้วก็จะ บำรุง พืชผักของเราให้เขียวงามด้วยค่ะ ติดดอกออกผลได้ด้วยค่ะ ส่วนปุ๋ยที่ยายปานจะเอามาเติมวันนี้ ก็จะเป็นดินที่ยายปานหมักเอาไว้ จะมีพวกเศษใบไม้ใบไม้แห้งๆนะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ยคอก ส่วนดินปุ๋ยนะคะ เราต้องเติมให้กับถั่วพูมะระของเราค่ะ เพราะว่าเรารดน้ำทุกวันดินก็จะยุบไปเรื่อยๆ มองเห็นรากพืชแล้วนะคะ เราต้องเติมค่ะ ส่วนดินและปุ๋ยยายปางก็เติมเดือนหนึ่ง2 ครั้งหรือ3 ครั้งก็ได้ค่ะ เราไปทำปุ๋ยกันเลยค่ะยายปานเตรียมน้ำไว้ถังละ10 ลิตรนะคะ2 ถังค่ะยายปานก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะยายปานจะเอาใส่ไปครึ่งแก้วนะคะหรือ100 มล.ให้เรากะเอานะคะ เราทำใช้เอง เราก็กะเอานะคะก็ใส่ถังละครึ่งแก้วประมาณนั้นนะคะต่อมายายปานก็จะใช้นมรสจืดนมรสจืดของยายปานนี้ก็หมดอายุแล้วแต่ถ้าเกิดใครจะใช้ไม่หมดอายุก็ได้นะคะประมาณ1 กล่องยายปานก็จะเติมลงไปอย่างละครึ่ง ให้กะเอานะคะก็มีมากมีน้อยเราก็ใส่ได้นะคะทำให้พืชของเราแข็งแรงค่ะยายปานก็จะใช้ผงชูรสโมโนโซเดียมแอนกลูตาเมตใส่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะกะเอาค่ะเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตติดดอกออกผลได้ดีเลยค่ะส่วนถังนี้เราก็กะเอาเหมือนกันนะคะยายปานทำไมไม่ใช้ช้อนตวงเราไม่มีสูตรตายตัวนะคะแล้วก็เราทำใช้เองค่ะยายปานก็ใช้หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอย่างอื่นก็เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราใช้ประจำของเราสูตรนี้เร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวเร่งการติดดอกได้อย่างดีเลยยายปานก็จะใช้รดอาทิตย์ละครั้งนะคะใบเขาจะเขียวงามมากเลยค่ะเห็นไหมคะนะคะติดลูกแล้วกำลังออกดอกกำลังจะติดลูกเล็กๆก็มีค่ะบำรุงพืชผักอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะทำง่ายๆเรามีปุ๋ยอะไรเราก็เอาใส่ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักที่เราหมักเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือเราจะหมักใส่ถังเอาไว้แบบนี้นะคะนี่ยายปางก็หมักพวกเปลือกผลไม้ทุกอย่างอะค่ะเอาใส่ถังเอาไว้แต่เราต้องใส่ EM กากน้ำตาลด้วยนะคะหอมมากเลยค่ะนี่ก็ใช้ได้แล้ว ปุ๋ยหมักที่ยายปานทำเอาไว้นะคะก็เริ่มย่อยสลายแล้วค่ะยายปานก็เอามาใส่ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นใบไม้เศษอาหารส่วนข้างล่างเขาเริ่มย่อยสลายแล้วเพราะว่าข้างบนนี้ยายปานเพิ่งเอาใส่ เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยประหยัดด้วยค่ะต้นนี้ค่ะติดดอกกำลังติด ลูกเหมือนกันนะคะเป็นมะระนะคะ เป็นมะระ แล้วก็จะมีถั่วพูด้วยนะคะใบเขียวงามมาก เห็นไหมคะกำลังติดดอกเลยค่ะ ไปทางโน้นก่อน ปางก็ใช้รถไปแล้ว 2-3 ครั้งใช้รถเลยค่ะ นี่จะเป็นดอกดาวเรือง เขามาขึ้นกับต้นถั่วพูยายปาน ถั่วพูอยู่ตรงนี้ค่ะ บำรุงใส่ปุ๋ยนะคะเพิ่มดินให้เขาค่ะ แล้วก็ใช้รถไปเลย เขาจะได้ติดดอกออกผลให้เรานะคะเร่งดอกเร่งเขียว ไม่ว่าจะเป็นต้นพริกนะคะที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะแตกเป็นพุ่มนะคะใช้รดได้เลยมะนาวนะคะที่เราปลูกอยู่ในกระถางรดได้ไหมคะรดได้ค่ะ นี่นะคะเขากำลังติดดอกอีกแล้ว มะนาวต้นนี้นะคะที่ยายปานปลูกใส่กระถาง ไม่ว่าจะเป็นพืชผักกินใบนะคะก็รดได้เหมือนกันค่ะ เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่จะเขียวงามมากเลยนะคะก็ลองไปบำรุงใส่ปุ๋ยดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักกินใบใบเขียวแบบนี้นะคะ เราก็บำรุงใส่ปุ๋ยให้กับพืชผักสวนครัวของเราแบบนี้นะคะจะได้มีผักสวนครัวของเราเก็บกินเรื่อยๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ